สวัสดีครับพี่น้องชายไทยทุกคน สิ่งที่คุณกำลังชมอยู่นี้คือ Handsome Economics และผมโจ๊กกรภพจันเจริญ คุณเคยสังเกตหรือไม่ว่าในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานี้ ตลาดความต้องการของสาวๆ หรือ Girls Demand Perfection มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เริ่มจากยุคหล่อคมเข้ม ยุคหล่อใสแบบไทยบอยแบนด์ยุคหล่อเนี้ยบทะลุแป้งจนถึงจุดพีคของหน้าหล่อใสในปี สองพันเจ็ด จนถึง สองพันสิบ แต่แล้วในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า หนุ่มหล่อล่ำกล้ามคมดูดีมีกิมมิกนั้น ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม คราวนี้เรามาดูในฝั่งของหนุ่มไทยกันบ้างครับ หนุ่มไทยต้องเผชิญกับต้นทุนความหล่อที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ปัจจัยหลักที่ทำให้ต้นทุนความหล่อที่สูงอยู่แล้ว พุ่งสูงขึ้นไปอีก นั่นก็คือ คือ คือแดดนิรันดร์ของประเทศไทย ซึ่งเป็นปัจจัยเชิงลบที่มีแนวโน้มว่าจะร้อนขึ้นอีก และทำลายผิวหน้าให้หมองลงเรื่อยๆ Handsome Economics ช่วยคุณได้ แผนพัฒนาความหล่อ 50 เท่า เริ่มแล้ว